สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูโรงคั่ว Lekaround นะครับผมตามผมมาครับ หน้าร้านแบบนี้เลย Lekaround x Car Flair Coffee Shop นะฮะอยู่แถวแถวคลองหนึ่งวัดลาดสนุนนะครับรังสิตปทุมธานีนี่เองนี่เครื่องคั่วเครื่องเบอร์เรอเลยคั่วได้ครั้งละ 2.5 กิโลครับ นี่พี่อำนาจของเราทำอะไรอยู่ อันนี้ร้านคาแฟหรือว่าร้าน
ร้านเล็กลาวครับ
Lekaround เนี่ย อ๋อร้าน Lekaround โอ
เจ้าของร้านไม่ค่อยอ้ยู่ฮะ
มาเลย มาหาเจ้าของร้านไม่เจอนะ
ไม่เจอ
เฮ้ยหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นเจอเล็กคุณเล็กเลยเป็นไหนเนี่ยคุณเล็กไปไหนเนี่ย
เล็กยึดร้านครับ ผมเป็นลูกจ้างครับผม
<laughs> ยึดร้าน
ร้าน คุณเล็ก
นี่คั่วเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้คั่วไปกี่โลนะน่า
30 กว่าโล
30 กิโล
ไม่รู้ใครสั่งเมื่อคืน20 กว่าโล
<laughs> ใครก็ไม่รู้แน่หน้าตาอยู่เนี่ยนะ
ว้าบนี่ไดคัตพร้อมนะครับ
โอ้ยสวยสวย
อันนี้ไปติดแก้วงานพวกนี้
ได้ใช่ใช่ติดกันสดๆร้อนๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม คั่วเสร็จปุ๊บแพ็คนะครับพร้อมนะฮะ
ผมไม่อะไรอ่ะ
อำนาจรับจบ
รับจบครับทำทุกอย่างเลย
<laughs> นอนยัง
ยังเลยฮะ
<laughs>
ทำทุกอย่าง
อุ้ย เครื่องปริ้นใหม่งานเก็บเงียบกิ๊บโอ้สวยมากดูนี่ ดูนี่เงาแบบ กันน้ำด้วยนะตัวเนี้ย
กันน้ำ
แจ่มมาก
กันน้ำกันแดด
สวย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 
กัน
ช็อตกลุ่มมาแล้วโอ้แจ๋วมาก น่ากินมาก โอ้กลุ่มกลุ่มไปเลย มี2ไซส์นะ มี200กรัม420บาทกับ100กรัม220บาท โอ้รำอะไรวะน่ากินมาก
ทำอะไรวะ ลำอะไรวะ กินอะไรนะ ใส่กึ่มแล้วไม่พูดไม่จาเลย
โอ้ วันนี้มาครบจบที่เดียวครับทั้งแก้วทั้งกาแฟส
สติ๊กเกอร์
ติ๊กเกอร์พร้อมอันน่ารับจบ
รับจบ
ถามหน่อยนอนตอนไหน
ยังไม่ได้นอน
<laughs> นี่ถามมาได้นะรับจบจริงจริง
รับจบครับ
รวมถึงแบบอุปกรณ์กาแฟด้วยนะนู่นนู่นนะขอบคุณทุกออเดอร์นะครับเป็นกำลังใจให้
เป็นไงฮะ
Lekaround ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ